สวัสดีครับ วันนี้นะครับเป็นวันเปิด grand opening ของ Umm!.Milk นะครับ เซ็นทรัลพระราม 9 สาขาที่ 21 ของเรานะครับ วันนี้บรรยากาศค่อนข้างจะนะครับ แรงนะครับ แรงมากเพราะลูกค้ามาต่อคิวเพื่อจะรับโปรโมชั่นของเรานะครับ เป็นวันแรกจริงๆนะครับ นี่เป็นปรากฏการณ์นะครับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับ Umm!.Milk นะครับ ลูกค้ายาวมากเลยต่อคิวนะครับ เป็นแถวยาวเพียง 99 ท่านแค่นั้นเองนะครับ ที่มารับ ทานไอศครีมฟรีวันนี้นะครับ ต้องขอบอกว่า นะครับ โปรโมชั่นนี้แรงจริง ๆ นะครับ ของ Umm!.Milk ที่จัดขึ้นมานะครับ เราไม่เคยจัดที่ไหนนะครับ ว่าเรา ทำเพื่อที่จะ ให้ โปรโมชั่น ให้ลูกค้านะครับ ให้ลูกค้ารู้จัก ร้าน Umm!.Milk ของเรามากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือตรงนี้เราก็พยายามที่จะ ทำโปรแล้วเพื่อที่ให้ตอบโจทย์กับลูกค้าให้มากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้เรามาดูนะครับ มากลุ่มลูกค้าที่มารอคิวเนี่ยมารอตั้งแต่บ่าย 2 โมงนะครับ ก็ยาวเหยียดมาถึงนู่นเลยครับ เพื่อที่จะรอ ทานไอศครีมนะครับ ที่รสชาติต้องขอบอกว่าอร่อยมากจริงๆนะครับ ตรง ก็เชิญตอนนี้นะฮะเชิญดูนะครับ ลูกค้านะครับว่ามีหลากหลายกลุ่มมากนะครับไม่ว่าจะเป็นนักศึกษานะครับกลุ่มครอบครัวนะครับ ที่มารอต่อคิวนะครับ ยาวมากเลย ก็ตอนนี้ก็นั่งรอกันนะครับ เราก็พยายามนะครับ ให้ลูกค้านั่งรอนะแต่ว่ายังไม่มี แจกแล้วลูกค้าก็ตั้งหน้าตั้งตาที่จะรอ ผลิตภัณฑ์เพื่อได้รับผลิตภัณฑ์ดีๆของเราไปฝาก ทางบ้านนะครับ ก็เชิญดูก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้ยาวมาถึงนี่เลยนะครับคิวของเรายาวมาก อันนี้ต้องขอบอกนะครับว่าโปรโมชั่นของเราเนี่ยแรงนะครับ แรงจริงๆนะครับ เราก็พยายามจะตอบสนองนะครับ ลูกค้านี่เหลือเวลาอีก1 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ที่เราจะ แจก ไอศครีมนะครับทานฟรี คิวยาวมาถึงนู่นนะไม่รู้ว่าตอนนี้นับได้เท่าไหร่แล้วนะครับ ว่า จำนวนลูกค้า กี่ท่านแล้วนะครับ เชิญเลยครับ เชิญมาดูด้านนี้ครับตอนนี้ก็ต้องบอกว่าครับนั่งรอนอนรอกันเลยนะครับ เพื่อที่จะรับโปรโมชั่นดีๆของเรานะครับ ยาวมากเลยไม่รู้ว่าทาง ส่งเสริมได้นับครบหรือยังนะครับก็คือ อันนี้ต้องขอบอกว่ารอนานหรือยังเดี๋ยวขอสัมภาษณ์น้องหน่อยไหมรอนานหรือยัง อ่ะขอสัมภาษณ์หน่อย อ่ะเชิญ รอนานหรือยังครับรอนานหรือยังครับ ชั่วโมงกว่าแล้วถ้าไม่ได้นี่ยังไงครับเนี่ยคนที่เศร้าเลยใช่ไหมฮะเศร้าเลยใช่ไหม99ท่านแรกแค่นั้นเองนะครับผมนี่คือคุณลูกค้านะครับ มารอคิวนาน เหลืออีกรอยาวเลยครับด้านหลังอันนี้น่าจะเกิน ครับผม ต้องขอบอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยโปรโมชั่นของเราเนี่ยถ้า 99 ท่านแรกถ้าได้ไปเสร็จเรียบร้อยถ้าส่วนที่เหลือเนี่ยเราให้ทานฟรีเลยนะยังไงก็ได้แน่นอนทานฟรีโคนหนึ่งนะฮะแต่ยังไงก็
กลัวไม่อยู่ใน99
ยังไง ครับผมยังไงเราก็ให้ลูกค้าได้แน่นอนครับเพื่อที่เสียเวลามารอนะยังไงก็ต้องได้นะฮะแต่ว่าจะในส่วนของ 99 ท่านแรกถ้าเหลือลงไปเนี่ยเราก็มีไอศครีมนะครับให้ลูกค้าทาน ยาวมากเลยครับอันนี้ไม่ทราบว่าน่าจะเกิน 99 แล้วนะครับแต่ว่าเราก็ยังยืนยันนะใช่ไหมครับว่าเราต้องแจกให้กับลูกค้าแน่นอนนะครับ